ยกงามเลย เห็ดปากจูนอีก จะเห็ดหน้าดูทำหน้าสิ ไม่งามเลย เห็ดใช่อีกอ่ะดิ จะคลือแท้ ฮะ สบายดีพี่น้องป้าลุง ยินดีต้อนรับเข้ามาเมืองคนขี้ดื้อเด้อป้าลุงเอ้ยโห ปีนอยู่หันแหละ ไม่ยัง แม่ ห้องเด้อ แม่ แม่ ห้องเด้อ แม่เอ้ย จะคือ เจ้าชิย่างหรือบ่ เจ้าชิย่างหรือบ่ผานี่กับป้าจ่อยเอามาพวดได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นไม้เนาะยันลูกตำ เดี๋ยวสิเจ็บ เลยสิวหกแน่พี่น้องเอ้ยพาเขามาอยู่มานอนมานี่อากาศร้อน เขามาอยู่ข้างในแค่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ เฮ็ดยังน่ะ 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 ว่า เฮ็ดยังน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขี้ดื้อวะ เฮ้ยขี้ดื้อวะนั่นนะวะ ดื้อวะ เฮ้ยต่างดื้อดีเรา บ่ได้อยู่ซื่อๆได้อนี่เพิ่นอยากยืนมีแต่อยากจับพี่น้องเนาะ จับถูไป จ้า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  จ้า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  จ้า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  จ้าจ้าจ้า เฮ้ย สาวน้อยขี้ดื้อ เจ้าไปย่านตกบ่ ฮะ ว่า ใช่ เฮ้ เฮ้ โอ้เพิ่นอยากยืนเพิ่นอยากไต่ไป จับเลยจับเลยจังหน่อยจะหล่นเด้อ จับเลย จับลูกจับ ให้หลอกหล่นลงใช้มันนอนอ่อนอยู่ บ่ไปทางนั้นบ่ไปทางนั้นเออ จับเนี่ยเด้อจับเด้อไม่พนักเด้อ ไถ ใช่เหรอ เจ้าสิย่างบ่ ห่านห่านจับดีๆ จับดีๆได้ตกตุ้ยได้ จับดีๆได้ ตกตุ้ยได้ จับเลย เจ้าคือเอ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 อเดี๋ยวไปอมนี่ผ้าฮะ จับนี่จับนี่จับไม้พนักนี่จับไม้พนักนี่ไว้นี่ ฮะ บ่ บ่นะตัวอยากจับมือกัน จับไว้จับไว้นี่ ไปใส่ เจ้าอยากไปใช้ หืม หืม บ่นะบ่อยากไป บ่บ่ไป ไปใช้ หืม จับเลยจับเลย จับเลย ตกตุยได้ เฮ้ย ให้แท้ พี่มาทางผีปะ มาพี่บ่ไปทางไหนบ่ไปทางไหน บ่ไปเดี๋ยวหัวปอกทางไหนเดี๋ยวลบบุ๊บลงตกตุยมาตรงกลางนี่ลูกมาเชิงกลาง มาเชิงกลางนี่เอ้ บ่ไปทางไหนบ่ไป ใหญ่ยังนั่งลงบ่ตึมเอานอนลงจ้ะ เฮ้ยหยุ่งมาเลยมานอนเนาะ ใช่ เดี๋ยวตัวก็อยากยืนอีกคือเก่า ตัวก็อยากยืนคือเก่า ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมาเลย คนขี้ดื้อนี่ คนแสนชนนี่ เห็ดชงชานเนี่ยเห็ดชงจานเนี่ยเอ้ย คอยเด้อ คอยเด้อลูกเด้อ เพิ่นอยากไต่ตามไป นั่นนั่นนั่น นั่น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  มันเป็นไม้เลยพี่น้องเนาะก็เลยเอานี่ปกไว้ แค่นี้เพิ่นตามค่ะมัน นุ่มเลย ผ้าห่ม ไปใช้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปจับมือแม่จ่อยนี่เออ ให้จับมือแม่จ่อยนี่ให้จับมือแม่จ่อยนี่ยังไงแม่จ่อยจับได้ดีวะ ไไปคานไปไปคานหัวไปคานมานอนห้องไป ไปลูกไปไป คานไป ไปนะ เฮ็ดหยัง ให้สิเฮ็ดบ่เป็นน่ะ ให้จ้อยก็เฮ็ดเป็น จ๊ะเอ๋ อืมมันนอนหยุ่งบ่เลย เฮ้ย เฮ้ย อยากลงบ่อยากลงบ่อยากมาแม่นะ บ่ได้งามบ่ได้ ให้เฮ็ดหยัง ให้เฮ็ดหยัง ห้องแม่ก่อนห้องแม่ก่อนแม่ แม่เอ้ยอุ้มลูกแน่สบาย อ่ะมามามาแม่อุ้มมา มาพี่น้องอุ้มนะบาทนี่ เฮ้ย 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 มีแห้งบ่มัน หืมมีแห้งบ่อุ้มเนี่ย ฮะ อันยิ้มหน่อยดิอันยิ้มหน่อยดิตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงตะติงติง อืม ไงให้ให้แม่อุ้ม เอออ่ะไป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 นอนมานอนนะมานอนจ้ะมานอนจ้ะ อึบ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  ตูม ใจนอนนี่นี่นอนนี่นี่ นอนนี่ มาเลยแม่มาเลยแม่ใช่ยังนะตัวแม่พ่อแม่พานอนตัวแบบอยากนอน ฮะ อ้าวให้แม่เฮ็ดอะไรซะ ไถ เจ้าอยากได้หยังเจ้าอยากได้หยัง อีหล่าอยากได้หยังดอก หึ พ่อแม่สิอุ้มมันบ่ให้อุ้ม จักสิเอาจังใดลูกก็ได้ จักสิเอาจังใด หึ อืมเฮ็ดขี้ชบนี่ ขี้ชบงามแท้ อืมเฮ็ดปากจูนอีกอืม จะเห็นหน้าดูทำหน้าสิ ไม่งามเลย เฮ็ดใช่อีกอะดิ เฮ็ดใช่แม่จอยบ่นี่ ลึก ไม่งามเลยนั่นน่ะ อ่ะยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆเจ้าบ่มาทางนี้แม่ย่านเจ้าเจ้าหล่นนี่หล่นถึงผนังนี่ ไปอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง บ่บ่ จ้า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 มาพี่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 ไว้มาพี่ไว้มาพี่ไต่มาพี่ไต่มาไต่มาเลยไว้ไต่มาไต่มาไต่มาพี่มาพี่พี่ไว้แม่สิแน่มึงนี่ไว้หมักเท่ๆได้เห็นปีนอันนี้หมักเท่ๆได้อันนี้นั่นมาพี่มาพี่มาพี่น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 ี่มาพี่ไว้ไว้จ้าไหนไหนจ้าไหนไหนจ้าไหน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 เฮ้ยเฮ้ยใช่แล้วอีหลาบ่ไปเด้อทางนั้นน่ะเด้อพี่มาพี่มาพี่มาพี่เฮ้ยเฮ็ดชบนะบ่ได้งามพอดีมาพี่มาพี่พี่นี่นะนี่มาจ้าเอจ้าเอไปจ้าเอไปจ้าเพิ่นอยากย่างนะพี่น้องเนาะย่างตามมันนั่นมาพี่ย่างมาพี่นี่ย่างมานี่ย่างแม่บ่ให้ไปทางนี้นะเดี๋ยวหัวเจ้าสิปอกอีหลายอยากไปใส่อีหลายอยากไปใส่ฮะจับไปเลยไต่ไปเลยไต่ไปเลยทางไปไปเลยแม่เมืองอยู่บ่ตกหรอกหืมยังยังไผนะไผนะไผใช้เป็นพี่เด้อเป็นพี่เด้อเบิ่งมาพี่มาเบิ่งแม่เอาหมอนมาแม่เอาหมอนมาบอกให้กันแม่เอาหมอนแม่สิเอาหมอนมาบอกอีหลาโปะเอาตายไปละไปแม่จะไปละมันนี่แม่เอาหมอนบอกมันให้ละไปไปกะฉันบอกเอาผ้าใส่นะมันเจ็บพี่น้องมันเป็นไหมดินี่มันเป็นไหมแบบนี้เลยพี่น้องเป็นไหมแบบนี้ต้องเอาผ้านุ่มๆปกพวกคนก็ไต่ไปตามมันนี่ มาเลย มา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  มา จ้า จ้าอี ใจชิย่างเหรอบ่ บ่ ใจชิย่างเหรอบ่ หึ นั่งลงนะบ่บัดนี้ หึใช่เด้อ ไหน เจ้าอยากไปไสเหรอนี่ ฮะ <laughs> ตายไปรถตายไปรถตายไปรถ ไปรถไปรถเจ้าอยากเอาหยัง อ้าวอ้าวเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยัง ฮะ เจ้าสิเฮ็ดหยัง โอ้ยเจ้าก็ดื้อแนวบ่ดื้อเนาะบาด พูดเอาปลาประดิษฐ์มานอนเจ้าปะปะ ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงเหรอลูก หืม จ้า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 วะ ฮะ ไส ร้องเพลงวะ ฮะ ฮะ เจ้าขี้ไห้วะ เจ้าขี้ไห้วะ อยู่ๆก็สิไห้กันพังวะจ้ะ อะจ้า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  อะจ้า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  กินมาได้มั้ยจ้ะให้กินแล้วนะ แบบใช่ใช่มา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 แม่เบิ่งให้ ใช่ใช่ใช่ กินบ่กินบ่กินบ่มาแม่แม่แม่เปิดให้มา แบบนี้ กินนมพี่น้องเลยเนาะ กินนมไปสินอนนะบัดนี้ ใช่แล้ว แซ่บเปล่า แซ่บอร่อยเปล่า กินน่ะนอนเด้อเด้อ นอนเบนเด้อ ไม่ได้จึงตื่นมาลิ่นนะลูกเด้อ อีหละนอนนะเด้อ มันสิหายวะจ้ะ จับเอาเองเลย เบิ่งแม่จับให้มา โตบ่จับกดนมจับย่างแพน่ะ จับกดแมมพี่ จ๊ะเอหันเบิดแล้วไปไปชงก่อนไปชงแมมก่อนไปชงแมมก่อนไป มา ชงนมมาใหม่พี่น้องเลย เมื่อกี้นี่กินบ่อิ่มชับบ่ กินบ่อิ่มชับมาลูกกินเบิดนี่นอนเด้อ นอนเด้อ กินดีๆลูกกินดีๆจะได้กระตุ้นเจ้านะ อ่ะ เอาอ่ะ เอากิน เจ๊น่ะกินดีๆนี่เฮียแล้วฮะ ห้องเนี่ย ตัวขี้ขันจับตัวก็ต้องห้องเนี่ย ตัวก็จับเองตัว กินแล้วก็นอนเด้อ นอนเวียนมาตื่นมาจะได้สดชื่นเด้อ เอ้ย ใช่ปะ ใช่ปะ กินโลด กินให้อิ่มโลด กินเต็มคาราเบลโลดว่ะ ใหญ่มาจะสิเป็นคนขาใหญ่ยักษ์บ่ลูกว่ะ หุ่นสิบ่งามยักษ์อันนี้ว่ะ ใส่สีฟ้าคือสีเละ ใส่สีชมพูคือสีขาวๆนี่บ่ลูก บ่ อีหล่าลูกเมบ่ อีหล่าบ่ อีหล่าวาสนาอิงฟ้าลูกเมบ่ ชื่อดินอิงฟ้าบ่มีไฟห้องบ่ลูก ห้องอิงฟ้ากับบ่หันวาสนาเอ้ย วาสนาหนังงอกปั๊บโลดได้พี่น้องวาสนาเอ้ย วาสนา อิงฟ้าเอ้ยนี่บ่ยอมหันบ่ ต้องเรียกวาสนาเท่านั้นอันนี้บ่ วาสนา นี่ วาสนา นี่ กินลูกกิน กินแน่นอนเด้อแล้ว โอเคสาวเดี๋ยวแม่จ่อยก็สิจบคลิปก่อนจ้ะให้อีหลากินนมนอนกันเด้อผู้ยันแม่ตุยตุยตุยผู้ ให้แม่ตบตุดให้บ่ ให้แม่ตบตุดบ่ อีหลาสินอนเว้นบ่ ให้แม่ตบตุดป้อยต้อยต้อยให้บ่มามาจ้ะมาแม่ตบให้นี่ โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมคลิปป้าจ่อยนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยที่ยังบ่เบื่อวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ มาเบิ่งวันนี้ก็ลื้อไปเรื่อยๆจ้ะ คลิปนี้ก็สิขอจบเมียนเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อจ้ะวาสนานอนเว้นก่อนจ้ะเดี๋ยววาสนาตื่นกันเด้อเดี๋ยวให้แม่จ้อยทายใหม่เด้อป้าลุงเด้อจ้ะ เออว่าจ้ะ ร้อยแหละลูกโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสำนี้ก่อนไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดี ผู้ยันแม่ตุยตุยตุยอยู่